รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานสั่งข้ามประเทศจากซาอุ มอบรองสปส.นันทชัย ลงพื้นที่ตรวจระบบการรักษาโรงพยาบาลตามสิทธิ์ Hospitel ดูแลผู้ประกันตนติดโควิดด้วยความห่วงใย นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน สั่งการจากประเทศซาอุดิอาระเบีย มอบหมายให้นายนันทชัยปัญญาสุรฤทธิ์ รองเลขาธิการสำนักงานประกันสังคม ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสถานพยาบาลในโครงการประกันสังคม และ Hospitel ดูแลระบบจัดการรักษาให้ผู้ประกันตนที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ตั้งแต่เข้ารับการรักษาจนสิ้นสุดการรักษาตามมาตรฐานกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายนันทชัยปัญญาสุรฤทธิ์ รองเลขาธิการสำนักงานประกันสังคม ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมระบบการจัดการรักษาผู้ประกันตนที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ณ โรงพยาบาลเปาโลเกษตร โรงพยาบาลปทุมธานี โรงพยาบาลเครือข่ายประกันสังคม โรงพยาบาลบางปะกอกรังสิต สอง และ Hospitel นาวาแกรน
ด้วยความเป็นห่วงของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านสุชาติชมกลิ่นนะครับ วันนี้ไปปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ซาอุดิอาระเบียก็ให้มาติดตามการให้บริการนะครับพี่น้องผู้ประกันตน ในส่วนของผู้ประกันตนจะไม่ต้อง
เชิญหมายเลข
ชำระค่ารักษาค่ายาเลยและค่ารักษาด้วย
ศูนย์ เจ็ดช่องดำหนึ่งหนึ่ง
นะครับแต่ขอให้อยู่ในดุลพินิจของแพทย์ดีกว่าขอให้ใจเย็นๆศึกษาการตรวจการใช้ยา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรวจ เอ ที เค มาสองขีดวันนี้เป็นผู้ประกันตนก็เข้ารับการรักษาได้เลยแต่ถ้าเผื่อท่านจำเป็นจะต้องเอาผลตรวจ พี ซี อาร์ ไปยืนยันกับนายจ้าง ก็ต้องขอรบกวนนายจ้างว่ารอหน่อยได้ไหมหรือว่าไม่ใช้ได้หรือไม่ จะต้องเอาไปใช้ในการลาโดยทันทีหรือเปล่า ขอให้รักษาให้เสร็จเรียบร้อยก่อน พอมารักษาแล้วนะครับเขามีใบรับรองแพทย์ออกกลับไปยืนยันให้กับนายจ้างได้
ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ช่องดำหนึ่ง สอง
นะครับ
ที่ผ่านมากระทรวงแรงงานโดยสำนักงานประกันสังคมได้มุ่งให้ความสำคัญในการดูแลผู้ประกันตนที่ติดเชื้อได้รับการรักษาในโรงพยาบาลตามสิทธิ์ตั้งแต่เข้ารับการรักษาจนสิ้นสุดตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดจากข้อร้องเรียนของผู้ประกันตนบางรายอาจไม่ได้รับการรักษาจากสถานพยาบาลโดยทันทีซึ่งเรื่องดังกล่าวสำนักงานประกันสังคมไม่ได้นิ่งนอนใจได้เร่งตรวจสอบและให้การช่วยเหลือพร้อมจัดหาสถานพยาบาลให้ผู้ประกันตนได้เข้ารับการรักษาอย่างทันท่วงที
จากโรงพยาบาลแล้วก็ move มา hospitel ตรงนี้นะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่พยาบาลนะครับ เป็นห้องที่เป็นมอนิเตอร์ของเขาอยู่ที่จะพูดคุยกับคนที่อยู่บนห้องเรื่องของการดูแลรักษาการติดตามอาการ แพทย์ก็จะมีมาตรงนี้ทุกวันวันหนึ่งกี่ครั้งครับ
จะมาเยี่ยมอาการวันละครั้งค่ะ
วันละหนึ่งครั้ง
แต่ถ้ามีอาการอะไรเดี๋ยวเจ้าหน้าที่พยาบาลจะโทรแจ้ง
วันนั้นก็จะมีรถ ambulance คอยรับส่ง ถ้าเผื่อมีอาการที่รุนแรงนะครับส่วนใหญ่ก็มาตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ครบจำนวนวันก็สามารถที่จะกลับบ้านได้นะครับ
ใช่
มาอยู่ที่นี่กี่วันแล้วครับ
แล้วค่ะ
ถือว่าโอเคไหมครับ การให้บริการของประกันสังคมในครั้งนี้ครับ
ประทับใจค่ะ ขอบคุณนะคะที่ดูแลผู้ประกันตนทุกคน ขอบคุณที่ใส่ใจสุขภาพของพวกเราขอบคุณค่ะ
ขอให้หายเร็วๆ แล้วก็กลับไปทำงานได้เร็วๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
หากโรงพยาบาลไม่ปฏิบัติตามข้อตกลง สำนักงานประกันสังคมจะพิจารณาการให้บริการทางการแพทย์ของโรงพยาบาลว่าไม่เป็นไปตามสัญญาจ้าง หรือให้บริการที่ต่ำกว่ามาตรฐานที่สำนักงานประกันสังคมกำหนดไว้ จะนำข้อมูลมาทบทวนการพิจารณาต่อสัญญาในปีต่อไป ทั้งนี้เพื่อให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และมาตรฐานเดียวกัน หากมีข้อสงสัยติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วนกระทรวงแรงงานโทร หนึ่งห้าศูนย์หก กด หก และกด เจ็ด ได้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ